กิจกรรมน้ำทิพย์ปีใหม่เมืองเชียงใหม่ประจำปี 2567 ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติไปร่วมงานกันในช่วงวันหยุด ซึ่งปีนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เราจัดงานสงกรานต์ 21 วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาทำให้นักท่องเที่ยวได้สรงน้ำพระขอพรปีใหม่ไทย แต่จากบรรยากาศที่คุณผู้ชมได้เห็นก็คือยังมีนักท่องเที่ยวน้อยอยู่นะครับ
แม้ทางผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าการท่องเที่ยวเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ของจังหวัดเชียงใหม่น่าจะคึกคักขึ้นเพราะว่าจัดยาวถึง 21 วัน สวนทางกับนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่สะท้อนว่าจังหวัดเชียงใหม่ควรจะมีอีเวนท์ที่ร่วมกันจัดจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนเพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันพร้อมทั้งให้เวลาในการประชาสัมพันธ์โปรโมทที่ยาวนานมากกว่านี้เพื่อให้นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติสามารถวางแผนการเดินทางได้ค่ะ